กลับมาพบกันในช่วงที่ สอง กับ Life and Real กับผม ศตพล CEO ครับ ผมยังอยู่กับแขกรับเชิญนะครับ ปราชญ์ชาวบ้าน หรืออาจารย์ผู้มีความชำนาญด้านมะนาวนะฮะ อาจารย์ครับกว่าที่จะมาสำเร็จนะฮะมีผู้ติดตามนับแสนคน แล้วก็มีรายได้มากมายมหาศาลแบบนี้นะฮะในปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยนะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้อาจารย์ผ่านความยากลำบากแบบไหนมาบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงว่าความเป็นมากว่าจะมีวันนี้ได้ยังไงนะครับต้องต้องขออนุญาตเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือหลายๆคนที่เรียกว่าจะสิ้นหวังหรือหมดหวังแล้วเคยคิดจะฆ่าตัวตายนะครับกับสิ่งที่ตัวเองเกิดขึ้น
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนพิการนะครับมันก็เหมือนเป็นภาระของสังคมส่วนหนึ่งแต่ความคิดของผมไม่ใช่ว่าเราคนพิการแต่เราจะเป็นภาระใครเราก็มีแนวความคิดว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้มันเลี้ยงตัวเรารอดตอนนั้นคิดแค่เลี้ยงตัวเรารอดไม่ได้คิดว่าจะไปเลี้ยงคนนู้นแล้วเลี้ยงคนนี้อะไรเลย
ครับ
ก็มีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเก่าๆอยู่คันหนึ่งนะครับทีนี้ จากการสิ่งที่ว่าเริ่มต้นก่อนที่ทำมะนาวเนี่ยมีความฝันก็คือคิดจะทำเกษตร คิดจะปลูกเห็ดแต่คิดไปคิดมาว่าเราทำไมไม่ทำในสิ่งที่ชาวบ้านเขาเรียกร้องหา
ครับ
นะครับก็เลยรุ่งขึ้นอีกวันก็ตัดสินใจว่าเราไม่ทำเห็ดละเราจะทำมะนาวแต่ในขณะที่จะทำมะนาวปัญหามันก็เกิดว่าทุนเรามันไม่มีทุนมันน้อยมาก
ครับ
ก็เลยคุยกับพี่ชายก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปกู้เงินของคนพิการกันนะครับอันนี้ขออนุญาตเอ่ยสักนิดนึงว่าทำไมเราต้องไปกู้เงินเพราะว่าพี่ชายบอกว่ามันมีเงินกองทุนของคนพิการให้กู้วงเงิน สามหมื่น บาทโดยที่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
ครับ ครับ
เราก็ด้านด้นไปถึงจังหวัดนะครับไปไปถึงเสร็จก็ทำเรื่องยื่นเขาก็บอกว่าพี่ชายพี่ชายเป็นคนขาขาเป๋
ครับ
นะครับเขาบอกพี่ชายก็ขาเป๋น้องชายก็มือด้วน ปีละ หกพัน บาทเนี่ยจะมีปัญญาใช้คืนไหมโอ้เราสะอึกมากเลยครับบอกเรามันคิดในใจว่านี่หรือสังคมของคนที่ว่า
อืม
ยัดเยียดความพิการให้เรา
ครับ
ก็บอกพี่ไม่ต้องกู้แล้วเราก็กลับ พอกลับมาเสร็จปุ๊บพี่สะใภ้ก็คิดหนักกลัวเราคิดมากเกิน ก็หลับแล้วตกลงจะเอาไงบอกว่าจะต้องทำ
อืม
คือเราคิดเราไงเราต้องทำเพราะว่าเรามีความรู้เรื่องนี้บ้าง
ครับ
พี่สะใภ้ก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวกูขายวัวให้มึงตัวหนึ่ง
อืม
อ่าวันนี้วัวหนึ่งตัวมันก็ได้เงินแค่หมื่นกว่าบาท
ครับ
นะครับผมก็หมื่นกว่าบาทมันก็ได้ค่ากิ่งพันละ
อ่า
เราก็นึกในใจแต่ไอ้วงบ่อเนี่ยมันยังไม่มีที่จะซื้อ
ครับ
ผมตัดสินใจก็ไปหาร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างปากทางเข้าที่มาสวนนะฮะ
ครับ
ไปถึงก็ไปยกมือไหว้เฮียเขาเจ้าของร้านทางทางทางเจ๊ผู้หญิงเนี่ยเขาก็ไม่ให้เพราะจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนอีสาน
ครับ ครับ
แต่ไปอาศัยอยู่กับพี่ชายเพราะเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
อืม เป็นคนต่างถิ่นว่างั้นเถอะ
จนต่างถิ่นนะครับเรียกว่า
ครับ
เรียกว่าไปไปไปปากกัดกินถิดตาดับหน้าตอนนั้นนะครับแต่ทางเจ้าของร้านผู้ชายก็บอกว่าให้น้องไปเถอะถ้าน้องไม่มีดีน้องไม่กล้ามาขอ
ครับครับ อืม
เซ็นหรอกครับ
ครับ
ก็เลยได้วงบ่อมาหกสิบวงบ่อ
ครับ
นะครับพอได้มาหกสิบวงบ่อสิ่งที่เราดีใจมันเกิดขึ้นแล้วแต่สิ่งที่ตามปัญหาขึ้นมาว่าเมื่อได้วงบ่อได้เงินทุนซื้อมะนาว
อืม
ผสมวงบ่ออีกงานหนักมากเลย
ครับ
ในขณะที่วางแผนคิดไปเนี่ยมันก็ต้องมองไปการไกลแล้วว่า พรุ่งนี้จะกินอะไร
อะฮะ
ใช่ไหมครับภาระก็ต้องส่งมอเตอร์ไซค์เดือนละพันสี่ตอนนั้นนะครับพรุ่งนี้จะกินอะไร
ครับ
แต่เราก็บอกอ่ะมันต้องมีช่องทางในขณะที่บอกเรามีช่องทางปุ๊บบอกว่า
อืม
สวนเนี้ยมันอยู่ในกลางกลางสวนกลางป่า
ครับ
ใครจะเข้ามาซื้อลูกมะนาว
อืม
ใครจะมาซื้อกิ่งพันธุ์
อืม
แล้วมันปลูกไม่ใช่วันเดียวสองเดียววันสองวันมันได้ออกลูกออกดอกให้เราเลยมันต้องใช้เวลาเป็นปี
ครับ อืม
ผมก็คิดได้ว่า ในในรถมองเราเนี่ยมันมีอุปกรณ์อยู่สองอย่าง
ครับ
อย่างที่หนึ่งก็คือกล้องกล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายวิดีโอตัวเก่าๆซื้อมามือสอง
ครับครับ
แล้วก็มีโน้ตบุ๊กเก่าๆอีกเครื่องหนึ่ง
ครับ
ผมก็คิดว่าไอ้สองอันนี้แหละที่เราเก็บมานานแล้วเนี่ย
อืม
ที่ซื้อมาเนี่ยมันต้องเป็นประโยชน์ให้เรา
อ่าต้องได้ใช้ประโยชน์ละ
ใช่ครับผม
ครับผม
ผมก็ไปเก็บข้อมูลไปเก็บข้อมูลโดยการที่ว่าเอากล้องมาตั้งนะครับแล้วก็พูดท่านผู้ชม วันนี้รายการลุยถึงไร่ไปถึงสวนก็คือตั้งตามภาษาที่ว่าเราไม่รู้ตั้งชื่ออะไรเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่เราต้องการให้เป็นจุดเด่นของคนฟัง
อืม
ว่าไอ้นี่มันมันมันทำอะไร
อ่า
ถ้าเราจะยกมือไหว้สวัสดีครับมันก็ไม่ใช่
อ่าสร้างวิธีนำเสนออ่า
ใช่ครับเราก็คิดว่าเราต้องต้องบ้ากับมัน
ครับ
นะครับผมบอกสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการลุยถึงไร่ไปถึงสวนผมนายธนโชติประวัติจะพาท่านผู้ชมมาที่สวนมะนาววงบ่อแห่งนี้
ครับ
นะครับ เราก็ปุ๊บ พอเราทำเสร็จนี่คือการผสมดินอัตราดินเท่านั้นเท่านั้นปุ๊บอ้าวเราก็นั่งในขณะที่พูดไปก็ต้องคิดแล้วว่าเอาแล้วเขาไม่เห็นนะ
อืม
เห็นเรายืนเป๊าะๆผมก็เดินลุกไปไปหยิบกล้องวิดีโอ
ครับ
แล้วก็มาถ่าย
ครับ
การวางวงบ่อขนาดนี้การเรียงวงบ่อแบบนี้การผสมดินแบบนี้การใส่ดินแบบนี้
ครับ
นะครับก็คือถ่ายแต่ในขณะที่เราถ่ายเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่า เราเป็นคนซื้อสมมติเราเป็นคนซื้อเราดูวิดีโอชุดนี้อยู่เนี่ย
ครับ
เราติดใจไหม
อืม
นี่ความคิดของผมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะบรรยายให้เขาฟังอ่ะมันก็ต้องจี้ไปตรงจุดนั้น
ครับครับ อืม
อย่างเช่นว่านี่คือการเรียงวงบ่อเมื่อเรียงวงบ่อวางเทินเสร็จแล้วความห่างขนาดนี้ในช่วงของวงบ่อจะมีรอยต่อ
ครับ
เราก็ใส่กระเบื้องรองไว้สามมุม
อ่า
การที่รองไว้สามมุมหรือสี่มุมเพื่อเป็นตัวระบายน้ำ
ครับ
เราก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆหลังจากผสมดินเสร็จเริ่มลงมือปลูกพอลงมือปลูกเสร็จปุ๊บผมก็เก็บถ่ายทำข้อมูลต่อนะครับเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆไปสิบห้าวันผ่านไปเราก็ไปถ่ายต้นมะนาวไปเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม
ตรงนั้นมันก็คือเป็นสิ่งที่เก็บสะสม
ครับ
แต่ตอนนี้มันยังไม่ออกสู่ข้างนอก
อ่า
ผมก็นั่งมานั่งคิดว่าที่เนี่ยไฟมันก็ไม่มี สัญญาณเน็ตมันก็ไม่มีแล้วเราจะลง YouTube ได้ยังไง
เออเป็นอุปสรรคไหม
อุปสรรคมากเลยครับแต่ผมก็คิดว่าอุปสรรคไม่มีบารมีมันก็ไม่เกิด
ครับ
ปากทางจากปากทางก็มาหาเนี่ยประมาณเจ็ดกิโลมันมีปั๊มน้ำมันอยู่ปั๊มหนึ่งปั๊มใหญ่นะครับมีร้านกาแฟขายอยู่
ครับครับ อืม
ผมก็เรามีช่องทางแล้ว
อ่า
นะครับผมเสร็จแล้วพอผมเก็บข้อมูลได้พอสมควรผมก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงก็สั่งกาแฟร้อนสั่งเสร็จปุ๊บผมก็ขอรหัส ไวไฟ หน่อยสิครับ
อ่าฮะ
ครั้งแรกแม่ค้าเขาก็ให้มาผมก็จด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 มาพอเสร็จว่าผมก็เริ่มเริ่มมาตัดต่อทีละตอนทีละตอนทีละตอนผมก็ไม่เป็นนะครับตอนนั้นเรื่องทำ
ครับ อืม
YouTube เนี่ยผมใช้เวลาเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเที่ยวขึ้นเป็นลงนะถึงสองเดือนฝ่า
ครับ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ
ครับ
เพื่ออะไรครับเพื่อจะทำตัว YouTube ให้มันเสร็จสมบูรณ์แบบ
อืม
หลังจากที่ผมลงเข้าไป YouTube เสร็จประมาณสักสิบกว่าวันมีคนโทรมา
อืม
โทรถามว่าเขาก็เรียกผมเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ธนโชติผมดูรายการ
ครับ
YouTube ของอาจารย์นะรายการอะไรนะลุยถึงไร่ไปถึงสวนน่ะผมเห็นมะนาวของอาจารย์แล้ว ผมไม่เหมือนผมปลูกไม่เหมือนอาจารย์เลยบอกมันเป็นยังไงครับลองลองว่าวันที่แล้วปลูกสายพันธุ์อะไรอยู่ที่ไหน
อ่า
ผมก็บอกเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเขาปลูกมะนาวพันธุ์นั้นเป็นอย่างนั้นบอกอ๋อถ้าพี่ปลูกมางี้ไม่ฉีดอยู่ฉีดยานะหนอนม้วนใบหนอนชอนใบมันก็จะเกิด
ครับ
ใช่ไหมเขาบอกใช่ครับอาจารย์จะแก้ไขยังไงบอกคุณเด็ดทิ้งแล้วก็เอายาไปไปฉีดไปพ่นทุกๆเจ็ดวันอาจารย์มียาไหม ตรงนี้แหละครับบอกมีครับเดี๋ยวสั่งซื้อผมก็ได้เดี๋ยวผมส่งไปทางไปรษณีย์ไปให้เขาก็สั่งซื้อผมเลย
อ่า
พอสั่งซื้อตรงเลยปุ๊บเขาก็ขอหมายเลขบัญชีผมดีใจมากเลย YouTube ของผมชุดแรกลงไปไม่เท่าไหร่ผมขายปุ๋ยขายยาได้
โอ้โหสุดยอดมาก
ครับขายได้ผมก็เริ่มเกิดแรงบันดาลใจว่า มันไม่ใช่คลิปเดียวละ
ครับ
มันหนังเรื่องนี้มันต้องมีตอนจบ นะครับแต่จบจบแล้วก็ต้องถ้ามันดูดีผมคิดว่ามันดูดีปุ๊บมันก็ต้องมีของคนอื่นก็คือคลิปของลูกค้าเรา
อืม ครับ
ต่อไป
ครับ
ผมก็เริ่มเก็บข้อมูลหลังจากนั้นมะนาวเริ่มออกดอกออกลูกทำยังไงให้ออกดอกออกลูกคนก็เข้ามาดูต่อ
ครับ
เข้ามาดูแล้วก็ในใน YouTube ของผมนะผมจะพิมพ์ตัวหนังสือชื่อแล้วก็กิ่งพันธุ์มีตลอดเลย มีขึ้นโชว์ใน YouTube ตลอด
อืม
นั่นคือสิ่งที่ตามตามกลับมาว่าเราได้จากการลง YouTube ถามว่า YouTube ทำยากไหมจริงๆแล้ว YouTube เนี่ยทำไม่ยาก
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือเปล่า
ครับ
ผมคิดอย่างนั้นนะครับทีนี้ผมก็ได้โอกาสจากเพื่อนๆที่แนะนำให้ว่าเออทำ YouTube สิพี่ ทีนี้ถามผมว่า เพื่อนๆก็ถามว่าทำไมไม่โฆษณาทางอื่นบ้างล่ะทางคูกง
อ่า
Google อะไรบ้างบอกว่าก็บอกมันโฆษณาเปิดแล้วมันจะพิมพ์เจอเจอชื่อเลยนะพี่เขาบอกงั้น
ใช่ อ่า ครับ
บอกว่าผมไม่มีเงินที่จะไปทำตรงนั้น
อ่านั่นแสดงว่าโฆษณาใน YouTube เนี่ยท่านไม่ได้เสียสตังค์เลย
ผมไม่ได้เสียเสียค่ากาแฟครับ
อัปโหลด อัปโหลดขึ้นไปอย่างเดียวแล้วก็มีคนมาเห็นเองมาติดต่อซื้อค้าขายเองโอ้
ฟรีๆเลย ใช่ครับผมใช่ใช่ติดต่อซื้อค้าขายเองทีนี้พอมีคนมาปุ๊บผมก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าถ้าใน
ครับ
YouTube มันจะขึ้นวันวันที่ที่เราโหลดเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
โหลดเข้าไปปุ๊บเราถ้าเราเป็นเราเองเราจะดูของใครเราต้องการขวาใหม่ๆ
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็พยายามพิมพ์พิมพ์พิมพ์ข้อมูลป้อนไปว่าวันนี้วันที่เท่านั้นเดือนนั้นพศนั้นผมนายธนโชติประวัติจะเดินทางไปจังหวัดนี้
อืม ครับ
ท่านพี่น้องเกษตรกรท่านใดมีความสนใจอยากจะเจอตัวผม
อยากเจออ่ะดับเจอโทรมานัดเลยแล้วก็แวะ
ใช่ครับ แวะให้เยี่ยมเยียนให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นผมก็จะพิมพ์ไปที่พอคนมันเขาเปิดดูปุ๊บอ่ะมันที่อันนี้เพิ่งเพิ่งลงนี่
ครับ ครับ อ่า
ใช่ไหมฮะเขาลงนี่
ครับ
เสร็จแล้วผมก็มาคิดว่าเมื่อมันลงเพิ่มผมก็นั่งคิดว่า คำค้นหานี่สำคัญมาก
อ่าหรือเราเรียกว่า keyword นั่นเองครับ
นะครับผมเรียกผมก็ไม่รู้เขาเรียก
ครับ
บอกว่าคำค้นหานี่สำคัญมากทำไมจึงบอกคำค้นหาสำคัญมากเพราะช่วงที่ผมไปหาตัวยามาฉีดมะนาวผมก็ค้นค้นในใน Google
อืม ครับ
มันหายาก
ครับ
นะครับมามายาป้องกันหนอนกินใบอย่างเงี้ยผมก็ไปเจอปุ๊บผมก็ต้องกลับมาที่คลิปผมต่อต่อไปว่า
ครับ อ่า
ทำยังไงให้คนมันเตะหู
ครับอาจารย์ครับแล้วตอนนี้ผู้ชมฟังแล้วสนใจละนอกจากได้ความรู้เรื่องของ
ครับ
YouTube แล้วเขาอยากจะติดต่อกิ่งพันธุ์ของอาจารย์
ครับ
นะฮะหรือเคมีเกษตรอะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์ใช้แล้วทำให้
ครับ
มะนาวของอาจารย์เนี่ยดกน้ำดีอะไรขนาดนี้เนี่ยติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ถ้าติดต่อของผมติดต่อได้สามช่องทาง
ครับ
ช่องทางที่หนึ่งเลยก็คือโทรหาผมโดยตรงเลยนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์
ครับ
แปด แปด สามหนึ่งสาม แปดสองเจ็ดสอง ผมทวนอีกครั้งนะครับ ศูนย์แปดแปด สามหนึ่งสาม แปดสองเจ็ดสอง
ครับ
ช่องทางที่สอง
อ่า Facebook
พิมพ์เลยนะครับว่าเป็นเพื่อนกับผมในก่อนนะครับ นายธนโชติประวัติต้องมีนายด้วยนะครับ
ครับ
นายธนโชติประวัติเข้าไปเป็นเพื่อน แล้วก็สาสามารถสอบถามข้อมูลกับสิ่งที่ท่านลงทุนปลูกไปแล้วเนี่ยมีปัญหาอย่างเงี้ยจะแก้ไขยังไง
อ่า
นะครับ ช่องทางที่สามก็คือเข้าไปใน YouTube ของผมนั่นแหละครับ
ครับ
แล้วก็พิมพ์ไปข้อแสดงความคิดเห็นเลย
ครับ search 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 คำว่าอะไรฮะ
นะครับ search ก็ ถ้าถ้าจะให้เข้าใน YouTube ผมเลยก็พิมพ์เลยครับภาษาไทยว่า
อ่า
นายธนโชติประวัติได้เลยครับเดี๋ยวขึ้นมาเลยครับครับ
อ๋อก็เข้าได้เหมือนกันอ๋อโอเคครับ
นะครับจะขึ้นมาเลย
อาจารย์ครับในรายการเนี่ยมีคนที่ติดตามดูแล้วก็เขาต้องการหาแรงบันดาลใจ
ครับ
นะครับวันนี้เขาเห็นอาจารย์ประสบความสำเร็จโดยใช้แพลตฟอร์มของ YouTube เนี่ยอาจารย์มีอะไรจะจะแนะนำเขาเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าน้องรุ่นน้องๆหรือรุ่นพี่ๆก็ตามนะครับวันนี้ต้องอธิบายฟังว่า YouTube เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถจะแผ่สื่อให้กับหลายๆคนได้เห็นทีนี้เราย้อนกลับมาตัวเราว่าในเมื่อเรารู้แล้วว่า YouTube เนี่ยสามารถแผ่กระจายสื่อให้ทุกคนได้เห็นเราจะมีอะไรไปส่งใน YouTube นั้นเรากลับมาดูตัวเราว่าเรามีจุดเด่นตรงไหน นะครับจุดเด่นของตัวเราเองมีตรงไหนเมื่อเรารู้จุดเด่นของเราแล้วเรารักขนาดไหนเราไปทำตรงนั้นแล้วก็เก็บข้อมูลตรงนั้นเอามาลง YouTube
อือฮึ
เพื่ออะไรครับขายตัวเราเอง
ครับ
นะครับขายตัวเราเองขายสิ่งที่เราคิดว่ามันต้องได้ตังค์
ครับ
นี่คือข้อสำคัญแล้วก็ใจความและสาระว่าสาระที่เราให้เขาไปเนี่ยมันได้ประโยชน์ตรงไหน
ครับ
แล้วมันจะเป็นสื่อกลับมาคำว่าสาระของผมในที่นี้มันก็มีสองกรณีเหมือนกัน
ครับ
กรณีสาระที่หนึ่งก็คือเรื่องเรื่องของสิ่งที่เรา นำเสนอหรือบอกเขาไป
ครับ
นะครับสาระที่สองก็คือสิ่งที่ว่าเราเอามานำเสนอเขาเหมือนเราเห็นใน
อืม
YouTube ทุกวันนี้บางครั้งอย่างบางบางคลิป เราคิดว่ามันไม่มีสาระแต่มันมีสาระตรงที่ทำให้คนดูแล้วสบายใจ
อ่านั่นแหละคือสาระมันครับ
นะครับ ใช่ครับสาระของเขาเพราะนั้น
ครับ
เรากลับมาย้อนตัวเองว่าเราถนัดทางไหน
อืม
แล้วเราเมื่อเรารู้ว่าเราถนัดทางไหนเราเอาตรงนั้นแหละครับมาเข้าสู่ YouTube
ครับ
จะมีรายได้เหมือนผมครับ
ครับผม
นะครับผม
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญมากเลยครับได้ความรู้และได้แรงบันดาลใจมากเลยครับคุณผู้ชมครับรวยด้วย YouTube นะครับท่านใดสนใจสามารถติดตาม Facebook Twitter ไอ จี และ YouTube Channel นะครับวันนี้เรายังมีน้องโอนะครับที่จะพาคุณผู้ชมพาไปเที่ยวในช่วง Rich Route นะครับไปดูกันว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่น้องโอพาไปนั้นมีโอกาสทางธุรกิจอะไรบ้างอย่าลืมติดตามนะครับและช่วงนี้ผมและแขกรับเชิญต้องไปแล้วครับแล้วพบกันในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
สวัสดีครับ